สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการพานาวิว สาม ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลนาป่าค่ะอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่นี่นะคะที่เราจะพามาชมกันค่ะ เป็นโครงการบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นด้วยกันค่ะ โครงการแห่งนี้เดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อกับถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะที่นี่ยังอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมอมตะนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะหาไม่ยากเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้บ้านในจังหวัดชลบุรี หรือว่าที่อยู่ใกล้กับอมตะนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านนะคะ เดินทางได้ง่ายเพื่อการทำงานของคุณค่ะ ลองดูที่นี่ได้เลยค่ะ อี พี นี้โบจะพาไปชมในบ้านที่สวยมากๆเลย ตามเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะที่โบจะพามาชมกันนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามหกทับหกเก้า ค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นนะคะ พื้นที่บ้านจะอยู่ที่ ยี่สิบ ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวบ้านหลังนี้นะคะ บริเวณหน้าบ้านค่ะ เขามีการต่อเติมนะคะ ที่เป็นพื้นที่ที่สามารถนะคะจอดรถยนต์ได้ค่ะ ก็จะปูพื้นแล้วก็ทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ส่วนด้านในตัวบ้านตรงนี้นะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ แล้วก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลย บริเวณด้านในของตัวบ้านนี้นะคะ ด้านแรกเลยค่ะ ที่เราเดินเข้าไปก็จะเจอกับพื้นที่ว่างแบบนี้ค่ะ ซึ่งสามารถทำเป็นมุมรับแขกได้ วางโซฟา แล้วก็วางชั้นวางทีวีได้ค่ะ ส่วนด้านในตัวบ้านนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเขายังมีพื้นที่ว่างที่คุณสามารถนะคะ วางโต๊ะรับประทานอาหารและที่ตรงกันค่ะกับบริเวณด้านหน้าห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างที่เขาทำเป็น built-in นะคะ รองรับไว้สำหรับเป็นที่เตรียมอาหารหรือว่าใครจะทำเป็นครัวฝรั่งก็ได้ค่ะ ที่ติดกันจะเป็นส่วนของห้องน้ำที่บ้านหลังนี้นะคะ ชั้นหนึ่ง ห้องน้ำนี้เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีส่วนพื้นที่ของการต่อเติมปูพื้นนะคะ แล้วก็ทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ข้างหลังตรงนี้สามารถทำเป็นครัวไทยได้เลยค่ะ ชมพื้นที่ชั้นหนึ่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนเป็นส่วนของห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับชั้นบนนี้นะคะ ชั้นสองค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ และ หนึ่ง ห้องน้ำ จะแบ่งเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ หนึ่ง ห้องและห้องนอนเล็ก สอง ห้องค่ะ ห้องแรกที่โบพามาชมกันนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ที่อยู่ในส่วนของด้านหลังของตัวบ้าน ที่บ้านหลังนี้นะคะ โดยเฉพาะชั้นบนค่ะ เขามีการติดเหล็กดัดแล้วก็มุงลวดไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย อย่างด้านบนห้องเล็กนี้นะคะ สามารถวางเตียงแบบไซส์ไม่เกิน ห้า ฟุตค่ะ หรือว่าใครจะทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆวางเตียงเล็ก สามจุดห้า ฟุตนะคะ ก็ยังสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าหรือว่าจะวางเป็นพวกโต๊ะเครื่องแป้งอะไรแบบนี้ก็ยังมีพื้นที่แบบเหลือๆเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนะคะ ขนาดพื้นที่จะเท่ากันเลยค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าจะใครจะทำเป็นห้องแบบไว้ดูทีวีกับคนในครอบครัว หรือว่าเป็นห้องพระก็เหมาะสมเหมือนกันค่ะ และเดี๋ยวโบพาไปชมห้องนอนใหญ่กันดีกว่าตามมาเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ค่ะคุณผู้ชมห้องนี้นะคะรู้สึกโปร่งแล้วก็โล่งมากๆเลยเพราะว่าเขามีทั้งหน้าต่างแล้วก็มีประตูที่เชื่อมต่อออกไปเป็นระเบียงห้องด้วยค่ะซึ่งห้องนี้จะหันหน้าบริเวณด้านหน้าบ้านพอดีเลยค่ะและที่สำคัญห้องนี้กว้างมากๆเลยวางเตียงแบบไซส์ขนาดหกฟุตได้จัดไว้หนึ่งมุมไว้เป็นห้องนอนนะคะหรือว่าใครจะ built-in ตู้เสื้อผ้าจะทำเป็นมุม walk-in closet ห้องนี้ก็สามารถรองรับได้เพราะว่าพื้นที่กว้างตามขนาดหน้าบ้านเลยค่ะและที่ติดกันค่ะจะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องน้ำชั้นบนนะคะจะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะซึ่งเขามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมพนาวิว สาม โดยเริ่มต้นจากวิทยาลัย อีเทค ขับไปยังถนนสุขประยูร ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยยุงทอง แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงไปตามทางเรื่อยๆ ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมที่โบพามาชมกันวันนี้ค่ะถูกใจกันไหมคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านทาวน์โฮมในงบประมาณจำกัดก็เป็นเจ้าของจับต้องได้นะคะราคาน่ารักมากๆค่ะและที่สำคัญเลยใครอยากทราบราคาอยากจะเข้ามาชมสถานที่จริงหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถสอบถามพวกเราได้โดยตรงเลยค่ะเรามีแอดมินคอยตอบทุกข้อสงสัยนะคะที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะหรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมี อี พี ที่พาทุกท่านเนี่ยมาชมบ้านแล้วก็คอนโดมิเนียมอีกมากมายเลยค่ะและเรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะส่วนครั้งหน้าเดี๋ยวโบจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมที่ไหนกันบ้างติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ